สวัสดีครับ วันนี้
เนี่ยมึงลองถ่ายหน้ามึงลองถ่ายหน้ากูดิมืดขนาดไหนวะ
มืดสิเพื่อน ดูโคตรมืดเลย สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังเรียนอยู่นะครับ แต่อยู่ดีๆไฟก็ดับ และคอมก็ดับด้วย
เหตุการณ์
แล้ว
ไม่กล้าฝันจะเกิดขึ้นแล้ว
แล้วจุดเทียน เรียนเรียน คิดว่าไงเดี๋ยว
เอากระเป๋าลงเอากระเป๋าลง
ห้องเราอินดี้นะฮะห้องเรา
สวัสดีครับ
ทำงานดีกว่าปะทำงานนะมองไม่เห็นเลยนะ
มันก็เปิด
เปิดแฟลช เปิดแฟลชทำงานไว้ สุดยอดไปเลย
มันแจ้งตรงนี้มันแจ้ง ตรงนี้มันแจ้ง
แฟลชมึงกับแฟลชกูกูแฟลชกูสว่างกว่าเยอะเลย
ลองปิด
ทำงาน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จแล้วก็เอาคลิปก่อน
ฉันก็ยังไม่รู้ว่าได้คะแนนแล้วครูบอก
ก็ นี่ไงครับอ้าวลบไปแล้ว
ลบอะไรก็นี่ไงคนกระดานเนี่ย
ก็หมายถึงว่า ขั้นตอนอะหายไปแล้ว อันนี้เขียนใหม่แล้วเนี่ยอันนี้
ขั้นตอนเหรอ
เออ อินดี้ชิบหาย อินดี้ชิบหาย
ไม่มีใครทำแบบนี้แล้วเอาหน้ามาใส่เอาหน้ามาใส่เคสนะ เอาหน้าเอารูปครอบครัวมึงใส่ด้วย